สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคนนะคะ ขณะนี้เวลาตี 2เป๊ะเลยนะคะ นางฟ้าเพิ่งดูซีรีส์เกาหลีจบไปนะคะ ก่อนที่จะนอนนะคะ นางฟ้ามี topic ดีๆ ในค่ำคืนวันที่ดาวพฤหัสย้ายนะคะ ดาวพฤหัสย้ายจะส่งผลใดกับคุณผู้ฟังทุกราศีเรามาฟังกันนะคะ ชื่อ topic ในวันนี้นะคะ คืนนี้เป็น topic เกี่ยวกับความรักนะคะ เจ้าของหัวใจที่กำลังตามรักตามเสน่หาคุณตัวจริงเสียงจริงคือใคร เจ้าของหัวใจตัวจริงของคุณคือใครให้ไพ่บอกทีค่ะ ใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ เรามาอ่านไพ่กันเลยนะคะ คุณผู้ฟังสำรับนี้ไว้สรุปตัวเลขตอนท้ายนะคะค่ะ ขอสองใบแรกให้คุณผู้ฟังที่เข้ามาฟัง random นี้ topic นี้นะคะ ขอสับไพ่สักครู่นะคะ เจ้าของหัวใจตัวจริงที่กำลังตามรัก ตามหาตามเสน่หาคุณผู้ฟังคือใคร คลิปนี้ฟังได้ทั้งคนโสดและก็ไม่โสดนะคะ หากแม้นว่าตรงกับใครก็ขอให้แบบว่า ยิ้มหวานไปถึงดาวอังคาร ดาวพฤหัสเลยนะคะ คุณผู้ฟัง แต่ว่าเสียงนางฟ้าอาจจะแบบแหบๆนิดนึงนะคะ เมื่อสักครู่ดูซีรีส์เกาหลีแล้วก็แบบว่าขำหนักมาก มาค่ะ สองใบแรกนะคะ เจ้าของหัวใจตัวจริงเสียงจริงของคุณผู้ฟังคือใคร เขาเป็นใครนะ เขาได้เจอคุณผู้ฟังหรือยัง พลังงานนี้ขอ energy พลังบวกให้คุณผู้ฟังที่เข้ามาฟังทุกคนนะคะ ตัวตนคุณผู้ฟังกับเขานะคะ อาจจะเกิดในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เลข 4 เลข 8 เลข 12 นะคะ แล้วก็ Knight of Wands Knight of Wands อาจจะเกิดในธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เลข 1 เลข 5 แล้วก็ เลข 1 เลข 5 เลข 9 นะคะ 4 8 12 1 5 9 ค่ะ คุณผู้ฟังนะคะอาจจะเป็นชาวราศีธนูก็ได้นะคะ ตัวคุณผู้ฟังเองนะคะ เป็นคนที่ตื่นรู้อยู่เป็นมีความสุข แล้วก็คนที่จะมาเป็นเจ้าของหัวใจที่จะตามหาคุณผู้ฟังนะคะ The Temperance ตัวเขาเองอาจจะเกิดวันอาทิตย์ได้ เกิดราศีธนูได้เช่นกัน ชาวราศีธนูธาตุไฟนะคะ มีส่วนมากนะคะ เป็นคนที่อยู่เป็นตื่นรู้แล้วก็แบบเลือกสิ่งดีๆให้ชีวิตกับตัวเองอะสมมติว่าคุณผู้ฟังอะไปเจอคนที่แบบกำลังนั่งทานก๋วยเตี๋ยวอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณผู้ฟังกำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ คุณผู้ฟังอาจจะสังเกตว่ามีคนกำลังนั่งมองคุณอยู่ค่ะ เจ้าของหัวใจตัวจริงเสียงจริงของคุณผู้ฟังนะคะ นิสัยส่วนตัวเขาจะเป็นคนที่แบบสมมุติว่ามีก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามอะสิ่งที่เขาเลือกกินก่อนคือลูกชิ้นน่ะ บางคนอาจจะแบบว่าเก็บของอร่อยไว้กินทีหลังอะแต่คนคนนี้ที่จะมาเป็นเจ้าของหัวใจคุณผู้ฟังอะจะเลือกกินของที่เด็ดสุดอร่อยสุดก่อน และแบบที่เหลือน้ำเส้นผักใดๆก็แล้วแต่ใครจะกินก็กินไป เขาคือคนที่แบบว่าเลือกแล้วอะว่าคุณผู้ฟังอะต้องเป็นคนจริง คนที่เขาแบบว่าจะต้องพิชิตหัวใจให้ได้นะคะ และคนคนนี้นะคะเป็นคนที่แบบว่าไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆเลยใดๆเลยเมื่อเขาได้รู้จักคุณนะคะ เขาจะรู้สึกว่ามี passion ในการที่จะแบบ take action หาคุณตัวคุณเองอาจจะเกิดในปีมะเมีย ปีขาล ปีฉลู ปีจอ แล้วก็ปีมะโรงได้นะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่แบบอาจจะแบบสายบุญธรรมะธัมโมด้วย เพราะว่า The Temperance น่ะเป็นคือแบบว่าเป็นผู้ตื่นรู้ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามี wisdom เขาอาจจะเคยแบบว่าอธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเวลาที่เขาแบบไปทำบุญแบบเขาอาจจะเคยขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าลูกโสดมานานแล้วขอให้ลูกได้เจอคนรักที่ดีจิตใจดี ดูมีบุญบารมีแล้วก็แบบว่ามีการงานที่ดีและที่สำคัญนะคะ ให้เป็นสเปคเขาทุกสิ่งอย่าง พอเขามาเจอคุณผู้ฟังอ่ะเจอรอยยิ้มที่อ่อนหวานงดงามของคุณผู้ฟังอ่ะดูความสุขดี เขาเจอคุณผู้ฟังปุ๊บเขาจะบอกเลยว่าคุณนี่แหละคือรักแรกพบของเขา คุณนี่แหละคือสเปคของเขา ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันที่องค์กรในการทำงาน เจอที่แบบสถานท่องเที่ยว เจอที่วัดที่ไปทำบุญหรือว่าเจอในที่ใดก็แล้วแต่ แต่ว่าคนคนนี้นะคะ จะเจอคุณผู้ฟังในที่โล่งแล้วก็กลางแจ้ง นี่คือเจ้าของหัวใจตัวจริงที่จะเข้ามาตามหาคุณผู้ฟังนะคะ ตัวเขานะคะเป็นคนที่แบบว่าอารมณ์ดีมีความสุข แล้วก็เป็นคนชอบคน friendly จิตใจดีจริงใจ และสิ่งที่นางฟ้าเห็นก็คือคุณผู้ฟังเป็นคนอารมณ์ดีมีความสุข แล้วก็อยู่แบบ happy กับทุกสิ่งนะคะ ขออีก2ใบนะคะ เจ้าของหัวใจตัวจริงของคุณผู้ฟังที่จะมาตามรัก ตามเสน่หา ตามเร้าหรือคุณผู้ฟังคือใครน่าออกไปแล้ว2ใบ เรามาดูซิจะตรงกับใครนะคะ เจ้าของหัวใจตัวจริงของคุณผู้ฟังที่เข้ามาฟังนี้คือใคร โอ้ my god มีอันจะกิน มีชาติตระกูล ดูมีบารมี เจ้าของหัวใจตัวจริงของคุณผู้ฟังนะคะ หากคุณผู้ฟังเป็นผู้ชายที่เข้ามาฟัง topic นี้นะคะ คุณจะได้เจอผู้หญิงที่แบบว่ามีพร้อมทุกสิ่งอย่าง Queen of Pentacles ราชินีเหรียญ อาจจะเป็นผู้หญิงสายเปย์เศรษฐีนี หรือว่าตัวคุณเองอาจจะมีดวงนารีอุปถัมภ์ หากแม้ว่าตัวคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ผู้ชายที่เข้ามาจีบมาชอบคุณนะคะ แบบอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่ที่มีฐานะมั่นคงร่ำรวย อาจจะได้รับมรดก และคนคนนี้นะคะที่เข้ามา take action คุณผู้ฟังอ่ะ แม่สามีจะรักคุณหลงคุณมากอ่ะ เพราะว่าสิ่งที่พลังงาน energy ที่นางฟ้าเห็นคนคนนี้นะคะ ที่จะ take action หาคุณผู้ฟังนะคะ เจ้าของหัวใจตัวจริงของคุณผู้ฟังคือเขาอาจจะเป็นคนที่คุณพ่อคุณแม่เขาติดต่อแนะนำหรือชื่นชม แล้วก็แบบว่าเห็นคุณมี passion แล้วอาจจะติดต่อให้ลูกชายเขาหรือลูกสาวเขาเหมือนแบบว่าคุณน่ะเป็นตัวเต็งหนึ่งของวงตระกูลที่เขาเล็งไว้ให้ลูก เพื่อจะเป็นลูกเขยลูกสะใภ้เขาใดๆเหล่านั้นเลยค่ะ และตัวคุณผู้ฟังนะคะจะได้เจอคนที่มีฐานะการงานการเงินมั่นคงเข้ามา support คนคนนี้นะคะเป็นคนที่มีความสุขมากๆ และได้อยู่กับคุณผู้ฟังเขาจะปล่อยพลังงานเต็มที่ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่จิตใจดีแต่งตัวเก่ง แล้วก็ดูมีรสนิยมมาก ถึงแม้ว่าเขาไม่รวยนะคะ เขาก็จะดูแพงดูดีดูแบบมีบารมีมากๆในสายตาผู้คนรอบข้างนะคะ นี่คือคนที่จะเข้ามา take action จีบคุณผู้ฟัง หากแม้นว่ารสนิยมของเขานะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบใส่เดรสใส่ชุดแสกแล้วก็เป็นคนที่ออกแต่งตัวสไตล์คุณหนูแต่ก็ไม่ได้แบบว่าคลั่งแบรนด์คลั่งอะไรคือชุดแบบไหนก็ได้แต่ว่าเป็นจะแต่งแบบสไตล์คุณหนูเป็นเดรสเป็นอะไรแบบหวานๆเงี้ยค่ะ และหากแม้ว่าตัวคุณเป็นผู้ชายนะ คุณจะได้เจอผู้หญิงที่แบบว่าสวยสงบสยบความเคลื่อนไหวเซ็กซี่เร่าร้อนมาชอบมาเปย์แล้วก็แบบ take action จู่โจมหนักมากที่สำคัญ เธอคนนั้นก็คือโสดด้วยนะคะ นี่คือเจ้าของหัวใจตัวจริงที่จะมาตามล่าตามรักตามพิศวาสคุณตามเปย์ให้คุณแบบจุกๆนะคะ และคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่แบบว่า อาจจะดูนิ่งเงียบแต่ว่าแบบ เรื่องนั้นคือแบบว่าเด็ดเผ็ดแซ่บมากค่ะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังอาจจะติดใจแบบว่างงว่าแบบอุ๊ยเราจะได้เจอคนแบบนี้จริงๆเหรอนางฟ้าเป็นสเปคเลยนะเร่าร้อนทั้ง ภายนอกและภายในใช่ค่ะ คนที่คุณผู้ฟังเจอภายนอกอาจจะดูแบบว่าธรรมชาติร่าเริงดูแบบว่าชิลๆหัวเราะคิกคักแต่ในใจนะสุขุมนุ่มลึกเหมือนแบบพญาแมวอะเหมือนว่านางแมวยั่วสวาทใดๆเหล่านั้นเลยอะคุณผู้ฟัง 4 ใบแล้วนะคะ มาดูต่อไปนะคะ เจ้าของหัวใจตัวจริงเสียงจริงของคุณคือใคร Queen of Pentacles ออกมาก็ยังเป็นที่ธาตุไฟอยู่นะคะคุณผู้ฟัง ดูซิดูซิเจ้าของหัวใจตัวจริงเสียงจริงที่จะมาตามล่าตามรักตามเสน่หาคุณผู้ฟังของนางฟ้าคือใคร คุณผู้ฟังจะหนีพ้นไหมนะ คนทางไกล เจ้าของหัวใจตัวจริงของคุณผู้ฟังนะคะ The Chariot เกิดราศีกรกฎได้เป็นคนทางไกล หากแม้ว่าอยู่ไกลกันอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ เขาจะตามล่าตามหาเขานะคะ อาจจะเจอคุณผู้ฟังในโลกออนไลน์โลกโซเชียล ไม่ว่าจะ YouTube TikTok Facebook ใดๆก็แล้วแต่พอเขาเห็นคุณแล้วเขาแบบว่า อุ๊ย ใช่เลย คือเห็นปุ๊บแล้วก็แบบปิ๊งปั๊บแบบขนาดเห็นรูปเขายังตื่นตัวตื่นเต้นขนาดนั้นน่ะ เขาแบบบางทีนะคะ อาจจะเสียมารยาทแบบทักคุณมาแบบเปิดกล้องแบบงงๆให้คุณตกใจ อุ๊ยตานี่เป็นโรคจิตหรือเปล่าบ้ากามหรือเปล่า <laughs> ทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกว่าแบบน่ากลัวไปเลยแต่ไม่ค่ะ เขาจะ take action จู่โจมหาคุณจนคุณงงแล้วเขาจะบอกว่าน้องครับ น้องชื่ออะไรครับ พี่ชอบน้องนะ น้องชื่ออะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเป็นคนทางไกลที่ไฟท์แล้วก็บอกว่าคนคนนี้อาจจะเกิดในปีมะเมีย ปีมะแม่ได้นะคะ เขาเป็นชาวกรกฎเลข7แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า take action หนักมาก จู่โจมจีบคุณผู้ฟังหนักมาก อาจจะไกลกันแบบคนละภาคเลย ตัวคุณอาจจะอยู่กรุงเทพ เขาอาจจะอยู่เชียงใหม่ ภูเก็ต เชียงราย ขอนแก่น หรือว่าเป็นต่างประเทศลาวพม่าใดๆก็แล้วแต่ คุณผู้ฟังจะตกใจในการ take action ของคนคนนี้ เพราะว่าเขาจะแบบว่าพูดตรงๆกับคุณผู้ฟังเลย น้องครับ พี่ชอบน้องนะ น้องเป็นสเปคพี่ น้องแบบว่าใช่เลย คุณผู้ฟังก็จะแบบไอ้บ้ากาม ไอ้โรคจิต <laughs> คุณผู้ฟังอาจจะด่าเขาไปว่าเขาเป็นแบบบ้ากามโรคจิตหรือเปล่า 18 มงกุฎหรือเปล่า เขาก็จะแบบอธิบายบอกคุณผู้ฟังว่าไม่ใช่ครับ อันนี้คือคนจริงครับ อาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีฐานะร่ำรวยด้วยนะคะ คุณผู้ฟัง อาจจะแอบเป็นเจ้าของธุรกิจแบบไม่เปิดเผยตัวตน นี่คือเจ้าของหัวใจตัวจริงที่จะมาตามรัก ตามเสน่หา ตามแบบว่าสลอแสแหลกับชีวิตคุณผู้ฟังอะ แล้วเขา take action แบบรักใครรักจริงด้วยนะคะ และอีกใบออกมาเป็นเลข7ซ้ำอะ Seven of Pentacles 7เหรียญ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่โปรไฟล์ดี แล้วก็มีแบบว่าความแพรวๆในตัวเอง เขาอาจจะเป็นคนที่แบบหน้าตาดี มีความละมุน มีหน้าที่การงานที่ดี และมีตัวเลือกมากมาย ผู้หญิงผู้ชายอาจจะลายล้อมเขาอาจจะแบบว่าเป็นทั้งสเปคผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย ตัวเขาเองนะคะ จะบอกคุณเลยว่าน้องครับ พี่ไม่ธรรมดานะคะ พี่ก็แบบว่าเบอร์หนึ่งของจังหวัดของอำเภอของตำบล พี่ก็เป็นตัวแทนหมู่บ้านนะครับ แต่พี่ก็เลือกน้อง <laughs> คนคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่แบบมั่นหน้ามั่นใจ มั่นหน้ามั่นโหนกมากว่าแบบยังไงก็จีบคุณผู้ฟังติดแน่นอนอ่ะ เขาจะสาดความรวย สาดความสุข สาดความหื่นใส่คุณผู้ฟังจนคุณผู้ฟังแบบว่า เธอ เธอจะเป็นอะไรแบบคุณผู้ฟังอาจจะแบบตกใจตื่นเต้นแล้วก็แบบรู้สึกกระดีกระดาใจฟูในเวลาเดียวกันน่ะ การ take action ของคนคนนี้นะคะ จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกแบบว่ากลับไปเป็นสาวสะพรั่ง 15-16 อีกครั้งเหมือนแบบว่าโดนรุ่นพี่ม.ปลายตามจีบใดๆเหล่านั้นเลยอะแบบถ้าหากว่าอยู่ใกล้กันอยู่ในจังหวัดเดียวกันอำเภอเดียวกันก็จะไปเฝ้าหน้าบ้านน้องครับบ้านอยู่ไหนครับ เดี๋ยวพี่ไปรอไปรับไปส่งใดๆเหล่านั้นเลยเนี่ย เจ้าของหัวใจตัวจริงที่คุณผู้ฟังจะได้เจอนะคะ เขามาแล้วค่ะ เขากลับมาตามล่าตามรักตามเสน่หาคุณผู้ฟังของนางฟ้านะคะ บอกเลยนะว่าคนนี้มีตัวเลือกให้เขาเลือกเยอะมาก แต่เขาก็เลือกคุณผู้ฟังเพราะว่าคุณผู้ฟังเป็นรักแรกพบ รักแบบว่าเป็นสเปคของเขามากๆนะคะ ออกไปแล้ว6ใบนะคะ ขออีก2ใบนะคะ คุณผู้ฟังอย่าเล่นตัวนะ เจ้าของหัวใจตัวจริงเขามาตามคุณผู้ฟังแล้วว่า คุณผู้ฟังก็บอกว่าเตรียม <laughs> ชุดนอนไม่ได้นอนรอเลยนะ รอไปเดทกับเขาอะ คุณผู้ฟังบอกเดี๋ยวฉันจะกระโดดหยุมหัวเธอใครจะใช้ชุดนอนไม่ได้นอนไปเดทนางฟ้า โอเคค่ะ เจ้าของหัวใจตัวจริงของคุณผู้ฟังที่จะมาตามรัก ตามล่า ตามเสน่หา ตามหลอกหลอนคุณผู้ฟังคือใคร ออกไปแล้ว6ใบนะ ขออีก2ใบนะคะ คุณผู้ฟังดูสิ Knight of Swords กับ Queen of Swords อัศวินดาบกับราชินีดาบ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เหมือนคุณผู้ฟังเป๊ะยังกะแกะ บางคนเจอกันครั้งแรกอาจจะแบบตกใจ อุ๊ย เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณที่พรหมลิขิตที่แบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลส่งมาหรือเปล่า คุณผู้ฟังมีนิสัยเหมือนกันก็คืออาจจะเป็นแบบสายลุยแนวสปอร์ตชอบเที่ยวชอบเดินทาง และที่สำคัญนะ คนสองคนนะ เป็นคนที่แบบตรงๆจริงใจ พูดอะไรก็ตรงๆ บางทีเวลาที่เขาจีบคุณผู้ฟังนะคะ เขาอาจจะสื่อสารตรงๆ จนคุณผู้ฟังตกใจ แล้วคุณผู้ฟังก็ตอบไปตรงๆ เขาก็ตกใจผงะเหมือนกัน อาจจะสมมุติว่าเขาจีบคุณผู้ฟังแบบว่า น้องครับ วันนี้น้องหิวไหมครับ อยากกินอะไร เดี๋ยวพี่พาไปกิน คุณผู้ฟังอาจจะบอกว่า หิวอะ แต่ว่าแบบไม่รู้จะกินอะไร อยากกินพี่ได้ไหม <laughs> เขาก็จะแบบ อุ๊ยน้องครับ ใจเย็นครับ อะไรอย่างนั้น คือคุณผู้ฟังก็ไม่เบาอะ นึกออกปะ ไม่รู้จะกินอะไรดี แต่กินพี่ก็คงจะดีนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบเขินอาย คนคนนี้คุณผู้ฟังเป็นคนที่แบบว่ารู้ไส้รู้พุงเขาหมดเลยอะ นี่คือคนจริงนะคะ ที่จะมาตามหาหัวใจ คือคนคนนี้อัศวินดาบ เป็นคนที่แบบว่า มุ่งมั่นชัดเจนมี passion แล้วก็เป็นคนที่พร้อมปะทะกับทุกสิ่งอย่าง แล้วคุณผู้ฟังก็เป็นเป้าหมายของเขาอะในการที่จะแบบว่าพุ่งตรงพุ่งทะยานมาจีบเลยนะ คุณผู้ฟังรอเลยนะ คนคนนี้เอาจริงนะคะ เขานะคะ นางฟ้าไม่รู้ว่าเขาเจอคุณผู้ฟังหรือยัง แต่ตามที่นางฟ้าอ่านไพ่ไปอะ คุณผู้ฟังจะหนีไม่รอดแน่ๆค่ะ เพราะว่าคนคนนี้ take action หนักมาก จีบแบบรุมเร้าจนคุณผู้ฟังแบบว่าใจเต้นระส่ำอะค่ะ คือเขาเป็นคนที่แบบจีบ เขาอาจจะดูเจ้าชู้ อาจจะดูมีตัวเลือก แต่ว่าสไตล์สเปคของคุณผู้ฟังบางคนก็อาจจะชอบแบบเนี้ย แนวแบบว่าเพย์บอยอะไรอย่างเงี้ย ใช่เลยนางฟ้า แล้วชอบคนแบบว่าเพย์บอย ดูแบบว่าเจ้าชู้นิดๆ แล้วก็บ้ากามหน่อยๆ อะไรเงี้ย <laughs> แบบคุณผู้ฟังก็อาจจะแบบว่านางฟ้าเราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะได้เจอเจ้าของหัวใจตัวจริงนะคะ เขาเป็นคนที่แบบว่าเลือกแล้วว่าต้องเป็นคุณนะคะ เวลาอ่านไพ่ฟินๆแบบเนี้ยไพ่ก็ไปเร็วมาก8ใบแล้วอะแล้วนางฟ้าก็เป็นคนที่แบบอ่านไพ่แค่10ใบอะโอเคดูซิดูซิต่อไปใครนะใครนะจะมาเป็นเจ้าของหัวใจตัวจริงของคุณผู้ฟังใครนะใครเอ่ยดูซิดูซิ โอ้โหคุณผู้ฟังฮอตมากแม่คุณผู้ฟังขาคุณผู้ฟังอะ แบบมันไม่ใช่คนเดียวนะที่จะมาไขว้แบบมาพร้อมปะทะมาจีบคุณผู้ฟังอะทุกคนอยากได้หัวใจจากคุณผู้ฟังแล้วคุณผู้ฟังก็เงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวสวยเลอค่าอยู่บนบัลลังก์ใครอยากได้ฉันก็ต้องฟันฝ่าอุปสรรคอะนะเพราะว่าฉันก็อยู่ตรงนี้พวกเธอก็ไปฟาดฟันกันเอาเองจะมีไม่ใช่แค่หนึ่งคนหรอกค่ะที่จะเข้ามาพร้อมฟันฝ่าอุปสรรคจีบคุณผู้ฟังอาจจะ5คนด้วยซ้ำ Five of Pentacles Five of Wands อ่ะ5ไม้มีหลายคนที่จะต่อสู้แย่งชิงไม่ใช่แค่คนที่เป็นเจ้าของหัวใจจะมาตามล่าตามรักคุณผู้ฟังนะคุณผู้ฟังอาจจะมีแบบคนเก่าหรือว่ากิ๊กเก่าใดๆก็แล้วแต่ที่คอยกันท่าเขาคอยที่จะแบบว่าแบบเป็นไม้กันหมาให้คุณผู้ฟังแต่คุณผู้ฟังก็ไม่สนเพราะคุณผู้ฟังก็แอบชอบบุคคลสายหื่นบ้ากามเจ้าเล่ห์เจ้าชู้คนนี้ take action เก่งไปแล้วอะตัวคุณผู้ฟังเองอะรู้อยู่แล้วว่าคุณผู้ฟังจะเลือกใครคุณผู้ฟังรู้อยู่แล้วว่าคุณผู้ฟังอะมีดีตรงไหนแบบที่จะให้ใครเข้ามาในชีวิตหรือว่าอยู่ในชีวิตหรือออกไปจากชีวิตนะคะ ตอนนี้นางฟ้ามองว่าคุณผู้ฟังก็แบบว่าต้องชอบแน่ๆถ้าไม่งั้นนะคะมันจะไม่เกิด topic ที่ชื่อว่าเจ้าของหัวใจตัวจริงจะมาตามรักตามล่าคุณผู้ฟัง ตอนนี้สิ่งที่คุณผู้ฟังได้รู้คือคนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลได้เป็นชาวต่างชาติได้เป็นชาวธาตุน้ำหรือชาวธาตุไฟหรือชาวธาตุลมได้นะคะจะมาตามล่าตามรักคุณแล้วก็แบบว่าตาม take action หนักมากหากแม้ว่าเขารู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนส่ง location ให้เขานะเขาพร้อมที่จะพุ่งทะยานมาหาหน้าบ้านมากดกิ่งใดๆก็แล้วแต่เขาไม่สนด้วยว่าคุณผู้ฟังจะแบบว่าพร้อมหรือไม่พร้อมเขารู้ว่าเขาพร้อมมากนะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนรักใครรักจริงแล้วก็พร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้หัวใจคุณมาครอบครองนะคะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันที่19หลังจากวันที่19นี้เป็นต้นไปวันที่ดาวพฤหัสย้ายคุณผู้ฟังจะได้เจอเจ้าของหัวใจตัวจริงมาตามรักตามล่าตามเสน่หาตามพิศวาสนะคะ เดี๋ยวนางฟ้าจะเปิดไพ่ confirm ตัวเลขให้นะคะว่าเขาจะมาตามล่าตามรักคุณผู้ฟังอ่ะอาจจะเจอกันที่ไหนหรือว่ามีตัวเลขใดในความสัมพันธ์นะคะ ขอ6ใบนะคะ2 3 สี่ ห้า หก นางฟ้าก็ง่วงมากจะตี 2:30แล้วมั้งเนี่ยหกใบนะคะ เจ้าของหัวใจตัวจริงที่จะมาตามรักตามล่าคุณก็คือสักครู่นะคะ4 9 6 10คนที่มีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลข9เลข9เลข4เลข6เลข10คุณกับเขาอาจจะมีวันพิเศษเป็น เลขพิเศษระหว่างคุณกับเขานะคะ คุณผู้ฟังอาจจะเจอกันในเดือนเมษาเดือนมิถุนาเดือน กันยาหรือว่าเดือนตุลานะคะ อาจจะเป็นเดือนที่แบบคุณสองคนสารภาพรักกันหรือว่า take action จีบกันแบบจุกๆ และเขากับคุณอาจจะมีตัว J ตัว K ในชื่อเล่นหรือว่าชื่อจริงนะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณผู้ฟังนะคะ คนคนนี้อาจจะเกิดเดือนเมษาได้เกิดเดือนกันยาได้เกิดเดือนมิถุนาเกิดเดือนตุลาได้นะคะ Have a nice day good night kiss นะคะ คุณผู้ฟังขอให้เป็น topic ดีๆสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ บ๊ายบายนะคะ